ด้านบนจะมีที่ให้จอดรถสะดวกเลยครับ รถยนต์ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนที่เราเห็นตรงนี้เป็นมณฑปหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่านะครับ เข้ามานั่งแล้วเย็นนะครับ พอมีใต้ต้นไม้ตรงนี้ บูชาเสด็จเตี่ยนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบแล้วบูชาก่อน บูชา ครับก็จะได้ครบ องค์ประกอบในการมากราบไหว้นะครับ ข้างในก็ไปกราบด้านในได้นะครับ จุดธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้วางข้างในดีกว่าจะได้ไม่เหี่ยวเนาะเพราะอันนี้คือดอกไม้กุหลาบเดี๋ยวจะไปจุดธูปเทียนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็วางดอกไม้ด้านใน มาจากโรงเรียนไหนหนู อ๋อ ทัศนศึกษาเนาะ อ๋อ มาไกลเลย อ๋อครับ มีศาลานั่งพักร้อน ไม่แน่ใจว่าจุดประทัดตรงไหนนะ มานั่งมองชมวิวตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะ เยอะเลยข้างบนนี่จอดได้หลายคัน เลือกเลยเลขไหนนะครับ เดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่ ต้องกลับแล้วคนเบาๆก่อน ไม่เป็นไรปักเท่าที่ปักได้ ก็ต้องถอดรองเท้านะครับ ข้างบนพื้นสะอาดนะ ถอดรองเท้าขึ้นไปเนี่ยเขาดูแลสถานที่ได้สะอาดอยู่นะ เดินเท้าเปล่าขึ้นไปได้เลย ปิด ทองนะครับ ตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านในไปกราบอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้มาทางนี้ลมพัดเย็น เย็นอยู่ มีทางลงไปด้านล่างได้ตรงมณฑปตรงนี้ครับ แล้วจุดนี้จะเป็นบริเวณที่ ลงมาจากพระตำหนักครับกรมหลวงชุมพร เมื่อสักครู่เราได้ไปกราบไหว้กรมหลวงชุมพรด้านบนมานะครับ